ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะทำเรื่องผิดศีลธรรมต่อหน้าทุกคนในเวลากลางวันแสกๆด้วยเหตุผลบางอย่างนี่ทำให้เขานึกถึงสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันในชีวิตที่ผ่านมาของเขาชายชราสองคนที่มีร่างสูงตระหง่านดู ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปที่หลงหลิงหยุนฉีกงดวงตาแดงกล่ำซึ่งเป็นผลมาจากเส้นเลือดฝอยในดวงตาที่กำลังแตกหลงหลิงหยุนเฉียงโม่และตัวเขาเองเป็นส่วนหนึ่งของสำนักคุ้มกันทวีปเมคา และได้ทำภารกิจร่วมกันมาเป็นเวลายาวนานหลงหลิงหยุนและเฉียงโม่เป็นเหมือนลูกสาวของเขาดังนั้นพวกเขาจึงโกรธอย่างมากกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลงหลิงหยุน รู้สึกหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดจากใบหน้าที่ซีดขังของเธอตัวของเธอสั่นและเห็นได้ชัดว่าไม่เธอต้องการเห็นภาพของชายชราสองคนที่เปลือยกายที่กำลังเดินเข้ามาหาเธออย่างไรก็ตามเธอก็ไม่ได้ก้มหน้าลงแม้แต่น้อย เธอไม่มีทางยอมแพ้ให้กับจิตสำนึกของตัวเองไม่ว่าในกรณีใดๆเธอก็ไม่มีเจตนาที่จะยกธงขาวให้ศัตรูของเธอโดยง่ายเธอหันไปหาชิงสุยมันทำให้เธอก็ตกใจเล็กน้อยเพราะชิงสุยกำลังแสดงความนิ่งสงบบนใบหน้าของเขา เขาเงียบสงบดังสายน้ำนิ่งจากนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเดิมผู้ชายคนนี้นั้นก็เป็นคนที่ลึกลับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าเขาตกอยู่ในฐานะเช่นเดียวกับเขาในตอนนี้เธอคงหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอคงกลัวว่าตัวเองนั้นกำลังจะถูกสังหารลงไปหรือแม้แต่จะร้องขอชีวิตออกมาแต่ตอนนี้เขาก็ทำตัวเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเจ้าไม่กลัวหรอหลงหลิงหยุน แต่น่าแปลกใจที่เธอรู้สึกสงบขึ้นหลังจากสังเกตเห็นการแสดงออกของชิงสุยพวกเขาต้องการเจ้าไม่ใช่ข้านี่นาชิงสุยยิ้มเสียงของเขานุ่มนวลแต่ทุกคนก็ได้ยินเขาอย่างชัดเจน แต่ไม่มีใครสามารถสังเกตเห็นปราณที่อีดแน่นในเสียงของเขาเจ้าพวกเขายังคงจะฆ่าเจ้าในที่สุดหลงหลิงหยุนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอขณะที่เธอพูดกับชิงสุยเจ้ากลัวหรือชิงสุยหัวเราะเบาหัวเราะเบาเมื่อถาม หลงหลิงหยุนข้าไม่กลัวหลงหลิงหยุนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่น่าสังเวชเมื่อเธอมองไปที่ชิงสุยเจ้าอยากให้ท่านลุงคนนี้สังหารคนเหล่านั้นเพื่อเจ้าหรือไม่ชิงสุยสงบเมื่อยิ้มให้เธอท่านลุงที่ไหน เจ้ายังคงเป็นหนุ่มน้อยในสายตาของข้าหลงหลิงหยุนเหล่ริมฝีปากและเย้ยหยันถ้าเจ้าไม่เรียกข้าว่าท่านลุงข้าจะไม่ฆ่าพวกเขาและปล่อยให้เจ้าหลงหลิงหยุนกำลังสับสนเกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอ มีชายเปลือยกายสองคนที่กำลังพยายามที่ข่มขืนเธอในตอนนี้ อย่างไรก็ตามเธอก็มีเวลาที่จะคุยกับชิงสุยและเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะสามารถมอบชีวิตของเธอไว้ในกำมือเขาได้หรือไม่ ชายชราทั้งสองคนนั้นอยู่ในระดับสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธมันง่ายมากสำหรับพวกเขาที่จะฆ่าเธอด้วยเพียงปลายนิ้วท่านลุงท่านพอใจแล้วหรือไม่ หลงหลิงหยุนกล่าวด้วยความคาดหวังในน้ำเสียงของเธอ เธอรู้สึกถึงความตื่นเต้นและรู้สึกแปลกประหลาดมาก สาวน้อยตอนนี้ข้าดีใจอย่างมากที่ได้รับเจ้าเป็นหลานสาวของข้า ข้ารู้สึกมีความสุขมากจริงๆตามที่สัญญาไว้ข้ายินดีจะฆ่าพวกผู้ชายเหล่านี้เพื่อเจ้าชิงสุยกล่าวอย่างไม่เป็นทางการจากนั้นเขาก็หันศีรษะกลับไปหาชายชราคนหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากหลงหลิงหยุนประมาณ10 เมตร ทำไมเจ้าถึงได้เสนอหน้ามาที่นี่ ชิงสุยส่ายหัวด้วยความผิดหวังและลุกขึ้นยืนช้าๆด้วยการสะบัดแขนเสื้อของเขาเป็นครั้งเดียว โลหะเยือกแข็งเหมันปรากฏขึ้นและพุ่งตรงไปที่ชายชราคนหนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะพลาดไปเมื่อชายชราอยู่ใกล้กัน นอกจากนี้พวกเขาอ่อนแอกว่าเขาในแง่ของพลัง ชิงสุยได้รับการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขามาก่อน พื้นที่ทั้งหมดเงียบกริบชายแก่คนหนึ่งถูกตีที่ลูกอัณฑะ โลหะเยือกแข็งเหมันได้ตัดขาดที่อัณฑะของเขาลงชายชราอีกคนรู้สึกตกใจอย่างมากความภูมิใจที่เขามีอยู่ได้ถูกสั่นคลอนในตอนนี้เขาไม่เคยคิดว่าเรื่องดังกล่าวจะเกิดขึ้นมาก่อน ชายชราคนนั้นไม่เคยคิดว่าชิงสุยและคนอื่นๆแต่เป็นภัยคุกคามเนื่องจากพวกเขาได้รับชำระกระดูกมาในก่อนหน้านี้พวกเขาไม่คิดว่าเขาจะมาเจอเห็นการเช่นนี้ ใครจะรู้ว่ามันจะเป็นเช่นนี้เมื่อชายชราคนหนึ่งต้องการที่จะจัดการกับคนตัวเล็กเช่นนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงอยู่ระดับสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธพวกเขาสามารถหลบหลีกการโจมตีได้อย่างง่ายดายพวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำแบบนั้นหลังจากเป็นเวลาสักครู่ก่อนที่ชายชราคนแรกได้ร้องตะโกนออกมา เขาทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความปวดร้าวอย่างรุนแรงชายชราหดขาขณะที่เลือดไหลออกมาเขาไม่สามารถรักษามันได้ในทันทีที่เขาได้รับบาดเจ็บในเวลาไม่กี่วินาทีร่างกายของเขาได้รับการย้อมไปด้วยเลือดสีแดงเข้ม มันเกิดไวมากมายทำให้ทุกคนตกตะลึงไปพักใหญ่ หลงหลิงหยุนขยี้ตาของเธอขณะที่เธอจ้องมองอย่างตะลึงกับเรื่องที่เกิด แม้จะเห็นความทุกข์ทรมานที่น่ารังเกียจของชายชรา แต่เธอก็ไม่ได้แสดงความสุขออกมาการ เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในตอนนี้มันทำให้งงงวย เจ้าทั้งสองต้องตาย ฮู่หยวนชิงพุ่งไปที่พี่น้องกุยในทันทีและตีฟาดฟากเขาลงไปด้วยฝ่ามือที่หนาวเย็นและหนักแน่น พี่น้องกุยทั้งสองนั้นดูน่าสงสารอย่างมาก พวกเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและเสียชีวิตลงไปโดยไม่ได้รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องมาตายแบบนี้ ชิงสุยไม่รู้สึกถึงความเศร้าโศกใดๆต่อพี่น้องคู่นี้ทั้งสองแทบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลย ซึ่งเป้าหมายของเขาในเดินทางครั้งนี้เขาหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในระดับ7ของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เท่านั้น เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นใด เจ้าหน้าแข็งแกร่งอย่าง เจ้าโกหกพวกเราได้อย่างไรว่าเจ้าเป็นแค่นักปรุงยา หลงหลิงหยุนพูดด้วยอารมณ์อันร่าเริง ข้าเป็นนักปรุงยากินนี่และเจ้าจะสามารถเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง ชิงสุยโยนยาเม็ด5มังกรไปให้หลงหลิงหยุน 2-3 เม็ดหลงหลิงหยุนรับและกินเม็ดหนึ่งโดยไม่ลังเล เธอดูเหมือนจะมีช่วงเวลาที่ลำบากในการใส่เม็ดยาในปากและในขณะเธอพยายามใช้ปากของเธอในการกลืนเม็ดลงไปในท้องของเธอมันเป็นเรื่องที่ยากไกลอย่างมากแต่ในที่สุดเธอก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายของเธอได้อีกครั้ง เธอหันไปทางเฉียงโม่และฉีกงและให้ยาพวกเขาคนละเม็ดเจ้าต้องตายยอ ทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งที่เพิ่งหายจากเจ็บปวดได้กระโดดลอยขึ้นมากลางอาร์คและขดมือให้เป็นรูปคล้ายกรงเล็บแล้วฟาดลงไปที่ชิงสุย การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วอย่างมาก มันทำให้อากาศบริเวณนั้นระเบิดออกด้วยเสียที่ดังก้อง เมื่อเห็นชายชราคนหนึ่งที่ยังคงเปลือยกายวิ่งเข้าหาเขา ชิงสุยยกฝ่ามือขึ้นและปล่อยการโจมตี ฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานโดยไม่ต้องใจจดใจจ่อใดใจจดใจจ่อใดชายชราเปลือยกายถูกฆ่าตายทันทีด้วยคลื่นสถานที่6ชายชราอยู่ระดับสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธแต่เขาก็ถูกสังหารในทันที สำหรับคนที่อยู่ระดับปราณนักบุญพิโรธนั้นถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากมันไม่ใช่ผักปลาทั่วไปที่หาได้ตามท้องตลาดแต่ชิงสุยกลับทำว่ามันนั้นดูคล้ายๆกับผักปลาเท่านั้นท่านเป็นนักปรุงยาจริงๆหรือ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆท่านคงเป็นที่สามารถท้าทายสวรรค์ได้หลงหลิงหยุนกล่าวอย่างมีความสุขกับชิงสุยน้ำเสียงของเธออยู่ในท่าทางสบายๆฮูหยวนชิงตั้งแต่เจ้าคิดที่จะใช้วิธีที่น่ารังเกียจเช่นนี้ เจ้าคงเตรียมใจรับผลที่จะตามแล้วสินะหลงหลิงหยุนเริ่มโกรธขึ้นเมื่อคิดถึงการกระทำของฮูหยวนชิงจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปหาฮูหยวนชิงเธอต้องการที่จะสังหารเขาลงในตอนนี้ฮูหยวนชิง และคนอื่นๆนั้นเตรียมตัวที่จะหนีออกไปเมื่อสถานการณ์ไม่อยู่ในกำมือพวกเขาก็รีบกระโดดขึ้นไปบนภูเขาและพยายามจะหลบหนีโดยเร็วที่สุดชิงสุยไม่สามารถปล่อยให้เขามีชีวิตรอดต่อไป ดังนั้นเขาจึงยิงโลหะเยือกแข็งเหมันจำนวนหนึ่งไปที่ชายคนนั้นด้วยความเร็วเหนือเสียง เสียงที่แหลมคมของโลหะเยือกแข็งเหมันที่เข้ามาทำให้พวกเขาตกใจ หลังจากเสียงร้องอันเจ็บปวดอย่างต่อเนื่องชายหนุ่มก็ล้มตัวลงท่านลุงท่านแข็งแกร่งมากแต่ท่านก็ยังคงปกปิดความแข็งแกร่งของท่านไว้พวกเราจะเก็บมันเป็นความลับหลงหลิงหยุน แสดงความโกรธในขณะที่เธอแกล้งทำแม้จะไม่ได้เป็นจริงไปเร็วไปจัดการคนเหล่านั้นซะชิงสุยไม่ค่อยพูดเขาเพิ่งล้อเลียนเธอไปเมื่อเขาขอให้เธอเรียกเขาว่าลุงฉีกงหลงหลิงหยุนและเฉียงโม่ พุ่งเข้าหาฝ่ายตรงข้ามด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธถึงแม้จะไม่มั่นใจว่าจะสังหารอีกฝ่ายได้ทั้งหมดหรือไม่ได้พวกเขาก็ยังพุ่งออกไปด้วยความโกรธฮูหยวนชิงเป็นลูกชายของผู้นำสำนักคุ้มกันพยัคฆ์คำรน เขานั้นอัจฉริยะคนหนึ่งความแข็งแกร่งของเขาสามารถเทียบเท่ากับหลงหลิงหยุนแต่ตอนนี้เขาไม่มีความปรารถนาที่จะต่อสู้อีกต่อไปยิ่งไปกว่านั้นเขาเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นท่าทางที่เกรี้ยวกราวของหลงหลิงหยุนดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าควรทำได้อย่างไรนอกเหนือจากคนที่เหลืออยู่นั้นอยู่ในระดับสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์เกือบทั้งหมดและอีกไม่นานพวกเขาก็จะสามารถก้าวไปสู่ปราณนักบุญพิโรธได้ แต่มันก็ไร้ความหมายไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้เมื่อต้องเผชิญกับฉีกงความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างปราณเทวกษัตริย์กับปราณนักบุญพิโรธมันมีมากเกินไปในพริบตาฮูหยวนชิงเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้มิฉะนั้นสำนักคุ้มกันพยัคฆ์คำรนจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าฮูหยวนชิงกล่าวออกมาในขณะที่ป้องกันการโจมตีของหลงหลิงหยุนจากการจู่โจมอย่างต่อเนื่องถ้าเราปล่อยให้เจ้ามีชีวิตต่อไป เจ้าก็ไม่ปล่อยเราอยู่ดีและถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ข้าก็จะระบายความโกรธของข้ากับเจ้าได้หลงหลิงหยุนตอบและกัดฟันของเธออย่างโกรธเกรี้ยวถ้าข้าตายหยุนต้วนจะถูกคุกคามและถูกทรมานโดยพ่อของข้า สำนักคุ้มกันพยัคฆ์คำรนจะทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนี้ด้วยความโกรธของพ่อของข้าเขาจะทำลายล้างสำนักคุ้มกันทวิเมคาไปจนหมด ฮูหยวนชิงตะคอกกลับไปที่หลงหลิงหยุนเขารู้ว่าเธอกำลังลังเลเมื่อเขากล่าวถึงหยุนต้วนจากสำนักคุ้มกันทวิเมคาท่านลุงกงท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับคำพูดของเขา ถ้าท่านหญิงหยุนต้วนประสบปัญหานั้นหมายความว่าสำนักคุ้มกันทวิเมคาจะประสบกับชะตากรรมเดียวกันหลงหลิงหยุนหยุดการโจมตีของเธอและหันไปมองฉีกงฉีกงไม่ได้กล่าวอะไรออกมาฮู้ หยวนชิงไม่ใช่คนที่จะพูดจาอะไรส่งเดชออกมาและเขานั้นมีอิทธิพลอยู่ในหมู่สมาชิกของสำนักคุ้มกันพยัคฆ์คำรนไม่ว่าเขาจะฆ่าหรือไม่ก็เป็นตามมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่พวกเขาต้องทำตอนนี้เมื่อหลง หลิงหยุนเห็นความลังเลในการแสดงออกของฉีกงเธอรู้สึกกดดันอย่างมากเมื่อเธอหันไปมองชิงสุยที่อยู่ใกล้เขาได้แต่ยิ้มให้เธออย่างแปลกประหลาดจากนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะถามเขาแทนท่านลุงข้าควรทำอย่างไร ข้าควรสังหารเขาหรือไม่ หลงหลิงหยุนมองไปที่หน้าของชิงสุยขณะที่เธอถามคำถามอย่างจริงจัง ในขณะนั้นมีสัตว์อสูรเวหาบางตัวกำลังเร่งโบนิมายังทิศทางของพวกเขาจากระยะไกล ชิงสุยเงยศีรษะขึ้นเพื่อดูสัตว์อสูรเวหา เขามีสายตาที่เกือบจะคมเหมือนนกอินทรีกระเรียนยักษ์มรกตปรากฏอยู่ใกล้ๆเขา กระเรียนยักษ์มรกตกำลังแบกหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ด้านหลังพร้อมกับกระเรียนยักษ์มรกตอีกสองตัวทำลังแบกชายชราอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นผู้หญิงสาวคนนั้นมันทำเขาตกตะลึงอย่างมาก ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากภาพเงาที่เขาคุ้นเคยที่สำนักคุ้มกันทวิเมคา ชิงสุยไม่ได้ตกใจเพราะเห็นภาพเงาที่คุ้นเคยในสถานที่นี้อีกครั้ง ที่จริงเขานั้นรู้สึกตกใจเพราะรู้ว่าเธอเป็นใครกัน เธอคืออาวุโสยุนแหงตระกูลเฟิงเธอเป็นผู้หญิงที่สง่างามด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามอย่างแท้จริง เธอมีใบหน้าที่ละเอียดอ่อนสง่างามและทะนงตัว ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ให้กลิ่นอายที่เหน็บหนาว แต่ถึงอย่างไรเธอก็มีกลิ่นอายที่ไม่มีใครเหมือน สิ่งแรกที่ ชิงสุยสังเกตเห็นเกี่ยวกับผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังของกระเรียนยักษ์คือขาที่เรียวยาวหน้าอกที่สวยงามนี่เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นซึ่งเขาจำได้เมื่อนานมาแล้วทุกส่วนของร่างกายของเธอกรีดร้องด้วยเสน่ห์ และความสง่างามดวงตาที่แสนประณีตของเธอดูน่ารักและน่าหลงใหลจนทำให้ผู้ชายนั้นไม่อาจละสายตา ตอนนี้เขาได้พบกับเธออีกครั้งเขารู้สึกว่าโลกเก้ามหาทวีปเป็นสถานที่เล็กอย่างมาก เขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นโชคชะตาหรือไม่ในการเจอกันครั้งนี้ และทำไมคนที่จะได้ถึงผู้นำกลุ่มสำนักคุ้มกันทวีเมคาจึงมาได้ไปปรากฏตัวที่ตระกูลเฟิงในตอนแรกและทำไมเธอถึงยอมเป็นเครื่องมือของตระกูลเฟิง เขาเหลือบมองชายชราที่อยู่ข้างหลังเธอและสังเกตเห็นว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าชายชราสองคนที่เปลือยกายอยู่ในก่อนหน้า ชิงสุยพยายามที่จะทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง แต่ยิ่งเขาพยายามมากเท่าไรก็ยิ่งไม่เข้าใจ เป็นเพราะเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะได้เห็นผู้หญิงคนนี้ที่แห่งนี้ มันทำให้ภาพเก่าๆในใจของเขาได้ชายวนไปมา โชคชะตามักจะเล่นกับความรู้สึกของเราเสมอ ชิงสุย สามารถบอกได้ว่าเธอคือหยุนต้วนจริงๆและเธอก็คือผู้หญิงที่ตระกูลเฟิงส่งมาเช่นกัน ฮูหยวนชิงไม่ได้กังวลเมื่อเขาเห็นหยุนต้วนและชายสองคนที่กำลังเดินเข้าหาเขา ในความเป็นจริงเขามีความสุขมากที่ได้เห็นพวกเขา แม้ว่าท่าทีของเขาก็ดูสงบขึ้นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าผู้ที่มากนั้นแกร่งกว่าเขาอย่างมาก แต่เขาก็กลับมีความสุขเมื่อเห็นทั้งสาม สวัสดีท่าหญิงหยุนต้วน และท่านอาวุโส หลงหลิงหยุนทักทายหยุนต้วนและชายชราสองคนด้วยความเคารพ หลิงหยุนเมื่อข้าได้ยินว่ากลุ่มของเจ้าได้ออกเดินที่มาแห่งนี้ และได้ยินว่าฮูหยวนชิงก็ได้เข้ามาที่ลำธารหุบเขาพยัคฆ์เช่นกัน ข้ารู้ว่ามีบางอย่างอาจผิดปกติออกไป ข้าไม่สามารถเชื่อใจได้ว่าสำนักคุ้มกับพยัคฆ์คำรนจะมีเจตนาที่แม้ว่าก่อนหรือที่ข้าต้องแต่งงานกับผู้นำของพวกเขา ไม่มีทางที่พวกเขาจะร่วมมือกับสำนักของเรา หยุนต้วน ถอนหายใจด้วยความผิดหวังเสียงของเธอฟังดูแย่มากแต่มันก็น่าฟังและดูสง่างามด้วย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ